นี่เด้อค่ะ อืม แซ่บ มันหน่อยโพด <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าวันนี้นะคะ แจงจะมาทำนี่ค่ะ แจงสิมาเฮ็ดแจวเห็ดคุณชายให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อค่ะเด้ออย่างแรกแจงก็ขอ เห็ดนี่เขาสิมีเอกลักษณ์ของเขาเด้อค่ะคือเขาสิกลิ่นสิหอมค่ะ จ้ามาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยค่ะก็เฮ็ดง่ายๆทั่วไปคือเฮาแจ่วเห็ดบ้านเฮานั่นล่ะค่ะจ้ามาค่ะ พี่น้องคะก่อนที่แจงสิเอาเห็ดไปย่างแจงกะเอาเห็ดมาล้างตามที่พี่น้องเห็นเลยค่ะแต่ว่าแจงล้างน้ำร้อนเด้อค่ะพี่น้องเพราะน้ำร้อนมันสิซอยให้เห็ดบ่แตกค่ะแล้วก็แจงก็เหยาะเกลือนิดนึงเพื่อที่จะให้เศษดินเศษใบไม้มันหลุดออกง่ายค่ะพี่น้องมันเป็นเคล็ดลับดีๆจากพี่น้าที่เพิ่นบอกแจงมาเด้อค่ะขอขอบคุณพี่น้าหลายๆค่ะพี่น้องแจงก็ล้างเห็ดตั้งแต่น้อยจนหัวงอกแจงเพิ่งสิฮู้เคล็ดลับนี่ล่ะค่ะโอ้ยอยากหัวต่อของเด้อค่ะค่ะพี่น้องค่ะฝรั่งอยู่นี่เขาเจ้ากินเห็ดเขาเจ้าบ่ล้างคือบ้านเฮาเด้อค่ะเขาเจ้าได้มาเขาเจ้าก็ใส่แป้งปัดปัดดินออกแล้วเขาจะก็เอามาประกอบอาหารค่ะพี่น้องจังได๋เฮาเป็นคนไทยก็ขอล้างนิดนึงเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะพอกระทะร้อนเห็ดสะเด็ดน้ำแล้วเอามาย่างให้เหลืองอุ้ยหุยแล้วค่ะพี่น้องพอเห็ดสุกเต็มที่ให้มั่นใจเด้อค่ะว่าสุกเต็มที่แล้วก็เอาไปตำใส่ พริกแล้วก็หอมที่แจงได้คั่วไว้ค่ะพี่น้องตำ ตำละเอียดแล้วก็เหยาะน้ำตาลนิดนึงแล้วก็ปลาแดกนิดนึงเพิ่มความนัวความแซ่บค่ะพี่น้องจ้านั่นล่ะค่ะ จ้าพี่น้องโอ้ยแซ่บหลายค่ะมากหลายค่ะเห็ดอันนี้อยากให้เขาเกิดหลายๆเฮ็ดจังไดคะเขาจังสิเกิดหลายค่ะพี่น้องไปค่ะไปจวดไปจาดไปแซ่บน้ำแจงค่ะเชิญเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องขาจ้า สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแจงจะมากินนี่ค่ะแจวเห็ดคุณชายให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าเขากินได้เด้อค่ะเด้อจ้าได้บ่หลายค่ะได้ดอกเดียวแต่ว่าความแซ่บได้รับประกันเด้อค่ะ ค่ะ มันหน่อยโพดตัวนี้ค่ะพี่น้อง อีกขั้นหนึ่งข้าวเหนียวเด้อค่ะพี่น้อง อืม ข้าวแม่ก็แข็งแท้ นี่เลยค่ะ อืม แซ่บ มันหน่อยโพด <laughs> อืม ต้อง